สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา React แอลม่อนโปรเกรส เรามาเสพโมเมนต์แอลม่อนโปรเกรสกันต่อเลยดีกว่า เริ่มเลย
ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทาง้ไหม
คลิปแรกก็ซื้อไงเหรอ โอ
จะมีไหม ใครสักคนที่ต้องการฉัน
มึงรู้ไหมเพลงนี้เพลงอะไร
อืม
เป็นเพลงของซีรีส์เรื่องแรกที่เขาเล่นด้วยกัน
จริงปะ
ที่ยังคอยค้นหา
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่านแคปชั่นก่อนแอลมอนรักของเขามานานดูแลเอ็นดูตั้งแต่น้องยังสิบสี่สิบห้าตอนนี้โปจะสิบเจ็ดแล้วฮีก็ยังเอ็นดูเหมือนเดิม
สิบสี่สิบห้ามาสิบเจ็ดมึง
โอ้รักแรกเหรอ
เฮ้ย ฟิลรักแรก
โอ้โห
โปเกตโตเกินวัยมากสำหรับกู
อืม
เป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
โอ้ยคือเขาเอ็นดูดูแลโปรเกรสอะเนาะ
แล้วปังมากนะมีซีรีส์เรื่องด้วยมีซีรีส์ด้วยกันอีก
หล่อจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอคเขาเองเธอ
อ๋อ
อาหมวยหาย อุ๊ย กูพูดปุ๊บอาหมวยมาปั๊บ
นี่ไงนี่ไง
กูพูดปุ๊บอาหมวยมาปั๊บ กูกำลังจะแซวเลยมาคนเดียว เปล่า มากับแฟน
มาแฟน
หวาย <laughs> ก็จับตัวหวาย
หวาย แล้วรออะไรขนาดนั้น
หล่อจัง คือโปรเกรสนี่คือแบบฉายาหมวย
หมวยใช่หมวย
หมวย และแอลมอนอ่ะ
อืม
คนหล่อ
อะไรไม่รู้
โอ้
หล่อจริงคือโตเกินวัยมากไอ้เหี้ยเด็กสิบเจ็ด
โห มึงดูแอลมอนด้วย ดู
เพราะมันโตอยู่แล้ว
ยังไม่โตเต็มวัยมึงที่โตเป็นหนุ่มจะขนาดไหนวะ
จ้ะ
แอลมอนกับบ้านลง
เพิ่งบอกว่า เมื่อกี้กูกับมึงเพิ่งบอกว่าโตแล้ว
กูบอกแล้วน้องยังเด็กอยู่
แล้วสามขวบสามขวบครึ่ง
น้องยังทำเป็นเพื่อนอยู่เลยนั่นน่ะ
ยังใส่ถุงถุงน่องสีน้ำตาลอยู่เลย
<laughs>
ขอให้อยู่ดูแลพวกเราอย่างนี้ไปนานๆนะครับ
จะเอาดาวศิลปินที่เหมือนกูที่สุด
รำคาญ
<laughs>
พี่โบติดตามกลับหน่อย โอ้ my god อันนี้ ขอให้อยู่ดูแลพวกเราอย่างนี้ไปนานๆนะครับ
โปรเกรสเป็นตัวเองโปรเกรสผิดตรงไหน
ก็ไม่ผิด
รำคาญ
<laughs> กูชอบว่ะ
พี่โบติดตามกลับหน่อย ฮะ
เออ แล้วตัวเองเป็นคนกดเปิดเองนะ
โอ้ my god
เออก็เต้นด้วยเมื่อกี้
แล้วก็กดรำคาญละ
อันนี้
หุย แรงเกิน เลยเหรอ
เลยล่ะ
เลยเหรอ คือร้องขอให้เขาติดโบให้เอง
ใช่
แล้วก็ถือจังอัดจังหวะนี้จับเอวเลย สมการนี้
อาใส่จังหวะชะตะลน
แอลมอนไลน์
อืม
ผมไม่ก็แบบในซีรีส์ไงในซีรีส์แบบหัวโล้นเนี่ยสวยขนาดนั้นถ้าแบบชีวิตจริงผมยาวจะสวยขนาดไหน สวยไหมล่ะ ดูเสียงดูเสียงเนี่ยพี่
<laughs>
พ่อบ้านใจไม่กล้า
แต่ยันประมาณตีสามตีสี่ครับผมก็เลยตะโกนว่าเฮ้ยมึงไปเข้าน้ำดิ แล้วมันก็เงียบไปเลย ปีดีน้ำมูกเราก็หายไปหรอหรือว่าอะไร ผมหายใจทางปาก
โอ้ยสงสารแอลมอน
เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นเล่าเล่าเราเราเลิกงานมาก่อนเลย
พี่เล่นพี่แข่งอันเนี้ยมาครึ่งชั่วโมงแล้วมันกดหยุดไม่ได้ โอเค
กอยพี่กอยทองพี่กอยทองพี่กอยทอง
โอเค
ช่วยช่วยช่วยฝากหน่อย
อ้าวหยุดได้เลย ไอ้ครึ่งชั่วโมงหยุดไม่ได้
ผมไม่ก็แบบในซีรีส์ไงในซีรีส์แบบหัวโล้นเนี่ยสวยขนาดนั้นถ้าแบบ
พูดปุ๊บหยุดได้เลย เอาไงอะ
เขากลัวเขากลัวเมียมากอะ
อืม อืมพ่อบ้านใจไม่กล้า
ไม่กล้าเลยล่ะ
ดิ
เขากลัวจัง <laughs> กูสงสารวะอาจจะทางปาก
อืม
ใช่เมื่อคืนบอกโผล่มาก
กางเกงสั้นเกินไประวังหน่อยนะ
ทำไมใส่กางเกงแบบนี้อ่ะ
อย่าเถอะนะ
เฮ้ย เด็กนี่มันร้ายว่ะมึง
จริง เฮ้ย คือเมะหลายแต่เคะดุ <laughs>
ไปเมะยอมเคะ
เออ ใส่ดิว โอ้ย
ประเทศไทยมีแต่คนรอเนาะ
นั่นดิ
โอ้ย
ดูดึงดิ
โอ้ยไทยแพง
อืม น่ารักจัง
แชทก่อนคนดูจะได้ไม่เหงา
อ่ะ จัดไป
อ่านในใจนะครับ
<laughs>
กินข้าวยังเขาถามอ่ะ
มันแตกต่างกันยังไงนะ
ใช่กินแล้วกิน
นี่อ่ะกินนี่อ่ะเนี่ย
กินเนี่ย
ฮะ
ได้โปรดเธอสวรรค์ เฮ้ยมันเสียงดัง
มันสนุก
เฮ้ย เฮ้ย รำคาญ
กูชอบอ่ะ
พี่โปติดตามกลับหน่อย
ฮะ
หึ
โปได้ขี่ฮาร์เลย์ยังม่อน
คือแปลกทั้งคู่แฟนคลับด้วย
ยังครับโปบอกร้อนเดี๋ยวว่าแต่โปเลยผมก็ร้อน
ฮะ
อายุสิบเอ็ดเป็นป้าได้ไหม
อ่ารู้จักด้อมพอพอไหม
อ๋อ โดมปกรณ์ลัม ม่อนนอนไหน นอนบนเตียงครับ
ได้เลย
ห้องชื่ออะไรนะ
ถามสิบอว่าชื่ออะไรนะ
เก้า สิบ เรียบร้อยสิบทีมอนร่วงครับทุกคน
วิดพื้น ตามจำนวนคนดูครับ
ไม่เห็นอะไรปะ
เหมือนสองคนนี้สีเสมอกันมากเลยอะ
ผมจะร่วม
อืม
เออตลกว่ะ
มอนเชียร์ทีมไหนก็ต้องเชียร์ ก็ สมมุติว่าคนเราใช่ไหมครับมีแฟนเราก็ต้องเชียร์ทีมตามที่ ที่เขาเชียร์ไหมครับ
อัลมอนด์เขาเชียร์บอลนะ
อัลมอนอัลมอนไม่เชียร์บอลนะอัลมอนอัลมอนบอกว่า เดี๋ยวกูเชียร์ตามมึงแล้วกัน
มีแฟนเราก็ต้องเชียร์ทีมตามที่
เฮ้
เอ้ย
ย
มันชัดมาก
ต้องไปหาเสื้อใน
นี่
นี
เชียร์ทีมไห่นก็ต้องเชียร์
เราชื่อแฟนซะด้วยไง
สมมุติว่าคนเราใช่ไหมครับมีแฟนเราก็
อืม ฮะ
เจนซีเจนซีอ้าว เจนซีคนละวี
มึงสิ่งเสมอกันจริงว่ะที่เขาได้กันเนี่ยก็เพราะว่าเหมือนกัน
เขาอยู่กันได้
เออ ชอบว่ะโดนเส้นอ่ะ
นี่นี่เนี่ย
ฮะ ฮะ
เหนือการคาดหมายกูอีกแล้ว
เออ
โคตรหล่อเลยมึงดูดิ
จริง
อะไรวะ
เออ ปกติมันจะไม่ใช่แอลโปรเกรสไง
อ่ะฮะ
แต่กูดูมายังไม่มีอะไรปกติเลย
แต่ว่าสวยสวย สวยสุดละ
คิวแรกขยับหน่อยอย่าว่าแต่คิวแรกเลยพี่คิวศูนย์ก็ไม่ขยับ ฟิวกัดกันแต่รักกันนะ อย่างนี้เหรอ คนไปดูคอน ยังไงนะแอลมอนหนึ่งหาให้เจอคนที่ฝ่ารถติดไปรับ หา
แล้วคนแบ็คพิงค์คนเยอะมาก มากแบบหลงกันได้อะไม่มีสัญญาณด้วยซ้ำ แต่เขาก็รู้ว่าไปรับตรงไหน
คือเขาฝ่ารถติดเพื่อไปรับเธอค่ะ
จริง
แรงมาก เอ้ยแอลมอนโปรเกรส หล่อชิบหาย
แต่มัน
กางเกงสั้นเกินไประวังหน่อยนะเขาบอก
ผมโชว์ตูดเลยเอ้ย
ฮะ
พี่ทุกคนได้ยินปะแม่บอก ได้โปรดเธอสวรรค์ได้โปรดเอาความเจ็บปวดของเธอมาให้ไว้ที่ฉันเพียงผู้เดียว
เจ็บปวดของเธอ มาไว้ ไม่
อย่างนี้อย่างนี้เจมีไนน์
โอ้
รู้จักแอลมอนโปรเกรสไหม
รู้จักครับ แอลม่อน ภูมิสุวรรณ โปรเกรส ภาสวิทย์ ใช่ไหมครับ
เอ้ย
โปลืมบอกว่าจะวิดพื้นตามคนดูที่ดูไลฟ์นี้นะครับ วิดพื้นตามจำนวนคนดูครับ
แต่มัน
กางเกงสั้นเกินไประวังหน่อยนะ
เป็นไงวะ โอ้ย
โอ
ดูตากล้องส่วนตัวด้วยมึง
้ย คือปล่อยคลิปหน่อย คือพี่ยังไม่ปล่อยคลิปใช่ไหม เก็บไว้ลงอะไรวันสำคัญเปล่า
น่าดูดิ ทายแฟนต้อยต้อย
เอ้ย เหมือนเดทกันเลย
น่ารักมากเลยดิ
อืม
อืม
<laughs> เขาคิ้ว โอ้
อ๋อ
โอ้ my god
ป้าแห่งชาติมึง
โอ้ my god
ใครจะสู้ ไม่หล่อจังวะ
เวียนหัวแล้วมีแต่คนหล่อวันนี้
หล่อจนอยากกินพารา
จะหล่อทำไมวะมีแฟนแล้วอะ คนแฟนไม่ได้ทรมานนะเว้ย
อย่ามันหล่อแบบนี้ได้ไหม
เป็นผีอะไรครับ เลือกเลือกเลือกผี ไม่มี
ไม่มีเหรอเดี๋ยวผมพังเรือให้หมดเลย
เอ้ย เอ้ย เออเออเออ เขาห่วงนะ
โอเค ฟังนะ คือ
แล้วมาทำเล็บ
มาทำเล็บต้องหวานเบอร์ไหน
พฤติกรรมแฟนมึง
มึงขนาด
ใครเขาจะมาทำเล็บ
ไม่ได้หล่อธรรมดามึง มายืนคุมอยู่ข้างหลัง
เอางี้นะ ไปดูคอนแฟนมารอ
โอ้ย
แฟนคอยไปรับไปส่ง มานั่งรอทำเล็บ
โอ้ย
คือเอาจริงๆนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยหาคนมารอทำเล็บไม่ได้เลย
โอ้ยวาสนา มันว่ามันแบบมัน
รอแบบไม่บ่นรอแบบสนใจด้วยว่าเราจะทำอะไร
เขาเรียกว่าอะไรวะวัสดุแฟนอะ ทงเขียวอะ
รักกันเจอกันนะ
อืม
อยากดู คุณดูท่านั่งดิ
ไม่ได้ฟังธรรมดามึงจะสิ่งเล็บแล้ว
ดูด้วยว่าอืมสนใจ
อืม โห
ไวรัลเลย
โอ้ รอสะบัดเลยล่ะ คือฮีคุมแฟน ไม่ห่างใช่ไหม
นี่ไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ไง
อ่าก็ขึ้นไป ผมจะไปอยู่กับแฟน นะ อ่า
หยิบของไปให้แฟนเหรอ
อืม เดินไปหาเสือหา
เฮ้ยเต้นตรงกันนะ
เออ อันนี้งานงานอันเนี้ย
อืม
เอออะไรนะสตาร์ลิมปิกเหรอ
อืม
ปีแรกของเขาปะ
อ๋อ
ใช่ไหม
คิดว่าใช่นะ
น่ารักจัง
อืม ลุกดิกมากอะ
<laughs>
ที่เขาเป็นแบบ มากๆใช่ไหม
อืม
โอเค
โอ้โอ้โอ้อุ๊ยเจ็บนั้นอะ
เนี่ยถ้ามันไม่ ไม่แกล้งกันอะ คือไม่ใช่แอลมอนโปรเกส
ใช่
อย่าไปกลัวเนาะสีเหมือนลูกบาสระวังโดนชุดนะครับ
เฮ้ย
อะไรนะ
สิ่งเหมือนลูกบาสระวังโดนชุดนะครับ
มีคนลูกบาส
ก็เป็นได้แค่เสือระวังร้องไห้นะครับ
อ่ะ
เฮ้ย
ก็เสียวอะ
จริงๆก็ชิลครับ อันนี้จริงๆเหมือนเหมือนวอร์มอยู่เลยครับเหมือนวอร์ม แต่ว่าเขาซุ่มซ้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะซุ่มซ่ามนะฮะ
ฮะ
ผมจะซุ่มซ่าม
จุ่มซ่าม
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนไปวิ่งเล่นในสนามเฉยๆแล้วปล่อยให้เขาชูตกันเอง ไปเล่นตอนจริงไหม
อ่า
ไม่เน้นทำคะแนนเน้นสร้างตำนาน
อย่าไปกลัวเนาะสีเหมือนลูกบาสระวังโดนชุดนะครับ
ร้องเพลงเพราะร้องเต้นเก่งด้วย
อืม อือหือ ลายเต้นคนละแบบไปเลยอะ คนที่แบบนิ่งๆเป็นมาเข้าใจปะ
อืม
มา
น้องดุกดิก
น้องแบบอืม ใส่เต็ม โอ้โห้
โอ feel นี้เลยค่ะหนูขอฟิกหน่อยอ้าว ถึงอะไรนะถึงทำถึงทำไม่ได้ก็ทำให้ถึงทำได้ผมก็ทำให้อยู่ดีเอ้า
จ้าขอบคุณ
โอ้ยดูแลดูเจ้าหญิงจริงว่ะ โอ้โหโอ้โห อะแม่ขอปาเกต
สองปากเก็ตเฮ้ยน่ารักจังปากเก็ต
ปาเกต ไอ้ยเรื่องใหม่เอ้ย
ต้นส้มอ๋อชื่อต้นส้ม
อ่า ทำไมอ่ะ
คือต้องแตะหรือเปล่าอาจจะแบบติดเชื่อม
สมการนี้ใครชอบใครก่อน
เนี่ย
มันชัดมากแอลมอนตั้งแต่กูดูมาตอนคลิปแรก
โอ้โหมึงละมุนตุ้นมากผู้ชายคนเนี้ย
มีคนแอบเติมแมว
อันนี้ทำไมผมสั้นอยู่เลย
เออ
ดีกว่า เราคิดว่าเล่นคู่กันไหม
อ๋อเรามาเป็นคู่เราก็ต้องเล่นเป็นคู่
นี่
เรามาเป็นคู่เราก็ต้องเล่นเป็นคู่สิครับ
เออ
เอ้ย
สีหน้าของเหมือนผู้ชนะนะ คือน้องมันจะปากน้องเลยไง
เอางี้ดีกว่า
จริง เห็นกี่รอบแล้วเนี่ยดูดิ สวยจริง เขาเรียกอะไรคนมีจริตอะ จริตเคอะ
ที่เขาว่าเขาไม่มีผมอะหัวโล้นอะยังสวยเลยผมยาวจากขนาดไหน
นี่ไง เป็นคนหน้าสวยเป็นหมวยจริงๆเว้ย
อืม หลอดเดียวกัน
กลายเป็นเรื่องปกติ อัลมอนด์ทำให้โปรเกรสทุกอย่างเลย
เออ ดูแลดุจเจ้าหญิงของจริงอะ อือหือ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
โห มันจะเป็นโปรเกรสอัลมอนด์ไม่ได้ไง
คลั่งโป อืมอืม
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> อันนี้คือคนที่บ้าโพ
คลั่งโปร
มาสักทีเถอะ
แอบชอบเขาก่อนไงมึงเห็นปะ
โอ้โหเป็นจงมาจิ้มแก้ว
เฮ้ย กินส้มเก่งซะด้วย
อุ๊ย
เฮ้ย
อ้ายอ้ายว้าย มึงดูดิ
เออ
เฮีย คนสวยคนหล่ออ่ะหน้าหน้าเบ้าหน้าคล้ายกันเลยเนาะ
อืม
โครงหน้า
จริง
รีวิวกระเป๋าตังค์ที่ชอบใช้อยู่ตอนนี้ แปดเต็มสิบอันนี้ไม่ได้แย่เก็บตังค์ได้อยู่แต่ส่วนใหญ่จะเก็บแต่บัตรนักเรียนแล้วก็บัตรอื่น
Infinity
ส่วนอันนี้เงินหนามาก ชอบมารับแล้วพาไปกินของอร่อยแถมไม่จำกัดวงเงินพร้อมเปย์เสมอ ข้อเสียของเรานี้คือขี้งอนแล้วก็เงินไหลออก <laughs> อ๋อ คือ
เรื่องแจ้งจะไปเลย
จริง
อ๋อมันเกิด
อุ้ยทำไมหล่อจังทำผมตรงนี้เหมือนโอป้าเลยไหม
ใช่ไหม ดูดิ
อุ้ยแอลว่าหล่อจัง
ไอเด็กนี่
ทำทรงผมนี้ได้ปะ เหมือนโอป้า เฮ้ยทำทรงผมนี้อีกนะ
แล้วแฟนคลับเยอะมาก
ทำอีกทำอีก ฮะ
แฟนคลับเยอะมาก
จริง ทำไมแฟนลูกหล่อจังอะ
อ่ะ เอาบีใจบ้า
ว่าไงเลยสามองเขาอยู่ใช่ปะโอ้
โอ้ย
เฮ้ยตัวเบาอ่ะเดี๋ยวไปยกเวทมา
อุ้ยทำไมทำทรงผมแล้วหน้าเปลี่ยนเลยวะ
ทำไมสบายจังเลย
ดูดิ
ฮะ
ฮะ
ว่าไงเลยสามองเขาอยู่ใช่ปะ
เอาเถอะ
โปรเกรสอุ้มแอลมอน เมกล้ามเขาเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยตัวเบาอ่ะเดี๋ยวไปยกเวทมา เฮ้ยทำไมสบายจังเลยหนักไหม
จ้า
จ้า
เอาวิวเลยดิ
จ้า
จ้า
งั้นอุ้มกลับบ้านเลย
ทำด้วยกันอยู่แล้ว
อุ้ย โอ้ย
Happy Birthday นะม่อนก็ขอให้ มีความสุขมากๆแล้วก็แข็งแรงแข็งแรง อยู่กับทุกๆคนอยู่กับด้อมพอพอเป็นนานๆเลยนะครับ
น้ำพอพอ
แล้วก็อยู่กับ อยู่กับผมไม่นานๆด้วย
เอ้ย
แล้วก็อยากทำอะไรก็ขอได้ทำนะครับ เป็นปีทองวันปีนี้เลยนะครับ Happy Birthday
น่ารัก
ครบรอบหนึ่งปีด้อม
หนึ่งสองสามพอพอ
รักของฉันที่
โอ้ โห
โอ
มีมันล้นใจ
้ ย
มาเกินภาษาหรือถ้อยคำใดอธิบาย
โอ้ โห เยอะมาก
คนรักด้อมโปรเกรสเยอะมาก
อยากที่จะรู้ ว่าใจของเธอและของฉันตรงกันบ้างไหมนะคนด
เยอะมากแบบมาก
ี
แล้วก็อยู่กับด้อมพอพอไปนานๆคอย take care แฟนคลับเยอะๆเชื่อว่าทำได้
ไม่ต้องพูดว่าเราทำได้
อื
ผมเป็น partner ไงเราก็ต้องแบบเติบโตไปด้วยกันใช่ไหมล่ะ
ม
คนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจ
โอ้โหมึง
ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอ
จบแล้วค่ะทุกคน เราพยายามเก็บโมมาเยอะมาก ถ้าเราพลาดคลิปไหนทุกคนส่งโมเมนต์มาได้ คือคู่เนี้ยที่ดูอ่ะ เป็นมวลแบบ เมะ เมะข้างรักอะเมะธงเขียว ข้างรักแบบ
ทำให้โปรเกรสทุกอย่าง
เออจริงแล้วโปรเกรสแบบวีนอะไรเงี้ยเป็นสายวีนเหมือนนิสัยเขาอยู่แล้ว แต่เขาก็แบบรักกันอะรักกันแบบแต่ชอบตีกัน แต่ดูแล้วเหมือนแบบศีลเสมอกันอะเรื่องแบบกวนๆอะตลกอะเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ขันปะศีลเสมอกันกวนๆเหมือนกัน อยู่ด้วยกันได้ <laughs> เป็นคู่ที่หล่อมาก
จริงอันนี้อันนี้คือเรื่องจริง
โอ้ยหล่อจนเวียนหัวทุกคนถ้าอายุยี่สิบกว่าๆโตเป็นหนุ่มเต็มวัยอะ
อีกปีสองปีอะเออ
เราจะอยู่ยังไงอะมัมมี่จะใจบาปนะ
มามี่เนี่ยแอบชอบแฟนลูกนะเยอะ
เฮ้ย ไม่ไม่จริง ไม่จริง <laughs> เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ อ่านทุกเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย